กันแล้วครับ กันแล้วครับกันแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โดนครับเพื่อน ไปแล้วครับ โดน ไปแล้ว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 ยาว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  ตึ๊บเข้าไป โอ้ย ตัวนี้ไปยาวๆครับ อุ้ย
เรียบร้อยอยู่
โดน
ไปช็อต
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว13Crowns FishingTV วันนี้เรามา ตกปลาแบสกับปลาช่อนนะครับผม ครับไม่โดนครับ มีตัวมีตัว มีตัวครับเพื่อนๆ กัดตับเลย ไม้เดียวเลย <laughs> ปลาช่อนครับ ช่อนกัดดังตับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โดนครับเพื่อน โดน สงสัยยาวๆ จำลิฟ นี่ โดนครับ จำลิฟ เป็นไงครับ จำลิฟไหม เหยื่อหายไปเลย <laughs> สงสัยวิ่งไปเลย ดูดเบาๆนะครับตัวนี้เคาะอยู่ต้องนานทีแรก ไม้แรกกัดตับลงไปครับ แล้วก็ตื้อตื้ออยู่ตั้งนานเอาจนได้ เคาะช้าๆนะครับหน้านี้จะเคี้ยวๆนิดนึง เป็นไงท่านผู้ชม จำลิบสมชื่อไหม นี่ครับ เหยื่อ โอ้โห อยู่ในคอเลยครับ <coughs> เดี๋ยว ไปเอาอุปกรณ์ก่อนครับ กัดเบาๆนะตัวนี้นะดูด ค่อยๆนะครับ ไซส์สวยเลย เกือบโลครับ จำลิบจำลิบ แก้ว ขออนุญาตปลดปลากันครับ นี่ครับเพื่อนๆใส่ปลา เฉียดโลครับอันนี้เฉียดโล เหยื่อหายไปเลย เอาปากสิลูก จะผ่าตัดให้นะ โอ้โห เนี่ยท่านผู้ชมเป็นอย่างนี้เลยครับ เห็นไหม อยู่ในลำคอเลย อย่าดิ้นดิเดี๋ยวก็ทะลุ นี่ เฮ้ยแป๊บเดียว จำลิฟต์ไหมเพื่อนๆ โอ้ my god โอเคครับตัวแรกมาแล้ว ถ่ายรูปนิดนึงครับแล้วก็ปล่อยไปเลย โอเคครับเพื่อน นี่ ไซส์จำๆเลย ฟู ว้าว นี่นะ โอ้โหซิงมาก แจ๋ว ลองตีนอนดูครับ แถวนี้ ตีปลายางดูนะ กัดเลย กัดเลย ไม้เดียวโดน หลุดไปแล้วครับปลาช่อน ปลาช่อนครับ โอ้โห ไม้เดียวกัด <laughs> เมื่อกี้เราลองตีกบยางเลาะๆขอบดูครับไม่มีตัวก็เลย ตีปลายางลงไป ไม้เดียวซัดเลย ส่งน้อยไปนิดหนึ่งครับคิดว่าปลาแบด น่าเสียดายจริงๆครับ ไปแล้วครับ โดน ปลาช่อน เน้นๆตัวนี้เน้นๆ โอ้โหตัวยังใหญ่ กัดคันเล็กๆเหรอ ตัวใหญ่กัดคันเล็กเหรอ โอ้โห ตัวบะเอฟเลย คุณผู้ชม โอ้ กัดคันสตีทเล็ก เยี่ยม <laughs> ดู ใส่ปลากับ ขนาดคันครับเพื่อนๆ <laughs> ตัวเริ่มเลยครับตัวนี้มี2 โล สุดยอด <laughs> โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูไซส์ปลาโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูไซส์ปลา มี2 โลกว่า เฮ้ ช่อนลายงูเหลือมดู ตัวเอฟเลยครับ จะดิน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 ระวังกันครับมันจะดิ้นละ ดูดิ ลายมันงูเลย สุดยอด กับคันสตรีทเล็กๆนะครับ เวท64 <laughs> เจ๋ง แก้แค้นได้สำเร็จนะครับ <laughs> มันมีตัวหนึ่งที่แรกนะเพื่อนๆผมจะย้อนให้ดูนะครับ ไปกดผิด ไปกดเป็น time lapse นะครับมันก็เลยเป็น ถ่ายแบบรวดเร็วนะครับตัวนั้นหลุดไปนะ ถ่ายไม่ติด ถ่ายติดอยู่ครับแต่เป็น time lapse ผมจะ slow ให้ดู นี่ครับแบบเนี้ย น่าเสียดายครับตัวนั้นก็ตัวเท่ากันเลยครับ2 โลเหมือนกัน หลุดไป ตัวนี้ก็มาแก้แค้นได้สำเร็จโอเค ลองตีดูอีกครับเผื่อมีอีก ที่รอปลาจิบไปเรื่อยๆ เจอตัวจิบเราก็ขยี้ขยี้ขยี้ ซ้ำไปเรื่อยๆ กัดไม่ยากครับ ต้องตื้อมันนิดนึง ถ้าเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมันก็ ไม่เท่าไหร่ครับ ที่ยากคือหาตัวมัน สติต้องดีครับส่งสายต้องทัน ถ้าส่งสายไม่ทันกัดเรากระชากสวนตึ้ง โอกาสหลุดสูงครับ ปลาช่อนมันจะงับแบบ คือปลายางมันตัวค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็ ไม่เหมือนกบที่จะเป็นแบบกับคำเดียวนะครับ ปลายางมันต้อง ส่งสายให้ทันนิดนึง ถ้ามันกัดแล้วสายยัง ตึงอยู่เนี่ยมันก็สะดุ้งครับมันจะคลายก่อน ส่งสายให้ทัน ตั้งสติให้ดี ตื้อมันหน่อย ตื้อมันครับ ไปแล้ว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 ยาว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  เติมเข้าไป โอ้ย ตัวนี้ไปยาวๆครับ โอ้โหไกลไกลมาก นู่น โอ้โห กัดสวนครับตัวนี้ กัดสวนแล้ววิ่งยาวๆเลย มีสิทธิ์ขาดได้ครับตัวนี้ แต้มที่3โอ้โห วิ่ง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  สำเร็จครับโอ้โหไม่ขาด กัดสวนแรงมากแล้ววิ่งยาวๆครับเพื่อนดู เหยื่อหายไปเลย โอ้ my god ดูคันครับเพื่อน สตีท เรท64กัดแล้ววิ่งกัดแล้ววิ่งยาวๆเราก็ส่งสายตามไปก่อนนะครับจะเพิ่งตกใจกดจืด ให้มันวิ่งไปจน มันหยุดนะครับให้มันกลืนอีกทีนึงกึ๊บเข้าไปนะครับแล้วก็ วัดเน้นๆเลยเรียบร้อย แต้มที่3ไซส์สวยๆครับผม เยี่ยม นี่นะครับ <coughs> ผลของการทรงนาน ผลของการทรงสายนาน มันก็จะเข้าไปลึกๆแบบนี้ <laughs> โอเคครับ นี่ แต้มที่2ยังโหดอ่ะ คันแม่งยังลั่นอ่ะตั้งตั้งตั้งเลย กัดทีเดียวดึงตึ้ง เด้งเอาจริงๆเลยอ่ะ
ได้ว่าหวนแรงๆไม่ออก
ไม่ออกต้องลอยๆ
ต้องลอยๆต้อง
จู้
ยุนๆ
ให้มันออกสะดวกสะดวก
ตีเบาๆอ่ะ
ห้ามเข็น อุ้ย
เรียบร้อยอยู่
โดน
ปลาช่อนจริง
ตัวนี้แหละ อะไรวะมาจับคันพี่ละไม้เดียว <laughs> ขวาด้วย <laughs> จับคันพี่ละไม้เดียวเลย แม่งกระชากไปเลยอ่ะ
บอกแล้วโหด <laughs> คันโหดอยู่วะ
แม่งกระชากคันไปเลยสัส
เล็กสวยอยู่
ดีนะทรงเลย
ได้ปะเนี่ย
ไม้เดียวเลย <laughs> คันหมาน เนอะ
คันหวานคันหวาน
โดนครับพี่ละ นี่เอาคันพี่ละมาตีเล่นนะครับเป็นไง แอร์เอท
คันใหม่คันใหม่
ไม้เดียวรู้เรื่อง ตามตื้อมันอยู่ไอตัวนี้กัดทีแรก
เดี๋ยวใส่ PE เล็กมั่ง
โดน
ตีง่ายเลยทีนี้
สวยงามครับ ตัวที่สี่ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนครับได้ปลาช่อนไป4ตัวหลุดไป2ตัวครับไม่ได้ไซส์สวยๆเลยได้ตัวใหญ่สุดก็2โลกว่า โอเคกับปลายางแล้วก็กบยางจำลิบนะครับอย่าลืมหากเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถแอด Facebook ไปนะครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับผมลงไว้ให้แล้วก็สามารถเข้ามาสั่งกันได้เลยโอเคครับผม ไปละ